สวัสดีครับกลับมาพบกับเที่ยวใสวะอีกแล้ว วันนี้ ก็มีคอนเทนต์ในใจของตัวเองคือ อยาก ขี่รถมอไซค์ไปที่ ตอนเนี้ยเวลาขณะนี้ประมาณเกือบเกือบตีสี่แล้ว ตีสามเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวดูกันนะ ตีสามสี่สิบแปดนาทีครับ ว่าจะขี่รถไปดูพระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักอำเภอภูกระดึงครับ ไออุทยานชาติภูกระดึงครับพอดีมันเปิดแล้ววันนี้ตรงกับวันที่แปด แล้วเราจะขี่ไปดู พระอาทิตย์ตกที่ผาหล่มสักกันครับ ตอนนี้ตีสี่แล้วดูระยะทางแป๊บหนึ่งฮะ ระยะทางที่เราจะไปฮะสามร้อยยี่สิบสามกิโลครับ ตอนนี้ก็จะตีสี่แล้วดูครับว่าเราจะไปถึงกี่โมงครับสามร้อยยี่สิบสามกิโลครับ ดูนะ เดี๋ยวเจอกันครับเดินทางก่อน ตอนนี้ขี่มาได้ร้อยกว่ากิโลแล้วฮะประมาณร้อยนิดๆน้ำมันหมดครับขี่เส้นวิ่งถนนตัดใหม่หนองพอกกาฬสินธุ์อะไรเงี้ย น้ำมันหมดเลยฮะไม่มีปั๊มน้ำมัน ขึ้นเตือนเลย โชคดีฮะ ถือแกลลอนน้ำมันมา เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนสักหน่อยแล้วก็เดินทางกันต่อครับตอนนี้ก็น่าจะอีก สามสิบกิโล ถึงขอนแก่นครับตอนนี้ถึงเลยอำเภอเชียงยืนมานิดนึง ไม่ไหวง่วงนอนนะครับมาเจอลมเย็นๆอากาศเย็นๆหมอกลงเยอะมากขี่มาหนาวเลยตอนนี้ ตรงช่วงจังหวัดกาฬสินธุ์มาเนี่ยหมอกลงหนาเลยฮะช่วงหกโมงตอนนี้ประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงแล้ว ง่วงนอนมากอากาศดีเกินจอดโดบกาแฟครับแล้วเดินทางต่อครับ ตอนนี้เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีก็มาถึงแล้วครับภูกระดึง แวนมาตอนนี้กำลังเข้ามาก็จะต้อง เสียค่าเข้า เป็นค่าเข้ายี่สิบบาทแล้วค่ารถเอ้ยค่าเข้าเท่าไหร่นี่แหละลืม แต่มันหกสิบบาท สอดไงเนี่ย เราผู้ใหญ่หนึ่งคนฮะ ผู้ใหญ่หนึ่ง รถนี้ยืนยัน หกสิบบาทครับ อยากทีละไปครับยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบฮะ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ได้มาเรียบร้อยครับเดินไปต่อเรา ตอนนี้ก็จัดของเรียบร้อยครับหลังจากมาถึงก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ ตัวที่ทำการอุทยานกันแล้วก็เดี๋ยวไปฝากของก่อน ฝากของที่นี้ที่เราไม่ถือขึ้นนะ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นกันครับตอนนี้ต้องไปลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยกันครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งแล้ว ทันดูพระอาทิตย์ตกไหมล่ะ เมื่อกี้นี้ก็แบบว่า ตรวจ ว่าฉีดวัคซีนครบหรือยังแล้วก็ผ่านแอปหมอพร้อมนะฮะตามนโยบายของรัฐบาลเนาะก็จะยุ่งยากนิดนึงที่เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไป แล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเดินขึ้นแล้วตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบสองนาทีก็จ่ายค่า กางเต็นท์จ่ายอะไรเรียบร้อยแล้ว เดินทางครับเรา นี่ครับ ผ่านแล้วครับเดินแล้วทีนี้ผ่านตรงอุทยานเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเดินไปครับตอนนี้ เราจะถึงซัมแฮกกี่นาทีดูว่าตอนนี้เก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเดินมาถึงแล้วครับซัมแฮก แฮกจริงๆ ใช้เวลาเดินประมาณยี่สิบสองนาที จะเป็นลม ไม่ถ่ายต่อละเดี๋ยวรอดูว่าจะถึง หลังแปตอนไหนสภาพหมดแล้วไปครับ ตอนนี้ ก็เลยซัมกกโดนฮะ เดินมาเกือบเกือบชั่วโมงครึ่งละ เลยครึ่งทางมาแล้ว อีกประมาณสักสองกิโล น่าจะถึงหลังแปครับ เริ่มหมดสภาพ อากาศดีครับไม่ร้อนมากวันนี้ คนน้อยด้วยวันนี้ อาจจะเป็นอยู่ในช่วงที่มันสถานการณ์โควิดฮะ มันมายุ่งยากนิดนึงก็เลยคนอาจจะน้อยหรือไม่คนอาจจะกลัวฮะ เดินสบายแล้ววันนี้ แต่รีบไปหน่อย เมื่อย ตะกี้ heart rate แตะร้อยแปดสิบเลย ยังก็วิ่ง speed ร้อยเมตรแต่จริงไม่ใช่ค่อยๆเดินช้าอย่างเงี้ยครับ เหนื่อยครับ กะว่าตอนนี้ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสิบนาที น่าจะเที่ยง น่าจะถึงหลังแปครับ ดูครับ เราจะทานไปเช่าจักรยานไหม รอดูครับนี่ครับเดินมาใกล้ถึงแล้วอีกกี่กี่ร้อยเมตรถึงนี่
อีกเหอะ นิดเดียวครับเท่าที่จำได้นะครับ
นิดเดียว ตะกี้ผ่านหลักกิโลห้ากิโลมาแล้วแสดงว่าใกล้ถึงแล้วประมาณสักสองสามร้อยเมตรเนี่ยแหละผมเห็นน้องแกพูดมันตลอดทางเลย
ใช่ครับ
พยายามถามคนอื่นว่ามากี่ครั้งแล้วมากี่ครั้งแล้ว
ผมมาเก้าครั้งแล้วครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้คือผมอายุเก้านะครับแล้วผมก็ทำ YouTube ชื่อ ช่องชื่อว่า Armor Studio นะครับ ก็ฝากท่านท่านผู้ชมนะไปติดตามกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
นี่ครับไปลืมไปติดตามน้องแกนะครับน้องอาร์เมอร์นะ มาเก้าครั้งแล้วอายุเก้าขวบแสดงว่าใส่หนึ่งขวบนี้แม่อุ้ม ใส่ผ้ามาเลยใช่ไหมเนี่ย
เออเปล่าครับไอ้ไอ้คือผมมาตั้งแต่ห้าขวบครับ
เหรอ
แต่ห้าขวบนี่ผมไม่ใช่มาง่ายๆครับ ผมมากับพ่อแล้ว ฝนแรงมากครับผมเดินผ่าฝนครับ
อืม พี่ว่าพี่มาแปดครั้งเลยพี่ยังอันนี้เลยพี่มาเก้านี่สุดเลย แล้ววันนี้จะนอนเลยใช่ไหมวันนี้
โอ้ผมเป็นแม่พ่อค้าครับ
อ้าวเหรอ
ชื่อร้านชื่อ
เห็นว่าค่ะ
ชื่อร้านชื่อว่าร้านลุงเดือนนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็หมูจุ่มหมูกระทะนะครับ
ได้เลยเดี๋ยววันนี้ต้องไปอุดหนุนแน่ๆแต่ตอนนี้
ครับขอบคุณมากครับ
พี่รีบไปก่อนพี่จะรีบไปดูพระอาทิตย์ตกที่ผาลมสัก
เอาเหรอครับ
เดี๋ยวไม่ทัน
โอ้ครับ
ครับ เที่ยงตรงครับขึ้นมาถึงแล้วไม่ใช่เที่ยงตรงดิตอนนี้เที่ยงห้านาทีครับ เดินขึ้นมาถึงหลังแปแล้ว เดี๋ยวจะรีบเดินไปเช่าจักรยานก่อน ไม่ไหว ถ้าจะบอกจะเดินไปหล่มสักเลยคงไม่ได้แน่ๆเลย ราคาหมดครับ ไปครับเดินไปต่อแวะซื้อโค้กเย็นๆ สี่สิบบาท อยากได้ของเย็นต้องแพงหน่อย ครับ ไปครับ เป็นปีที่สองที่มาแล้วโดนพายุถล่มนะตอนแรกเดินขึ้นมาเหมือนจะ ฟ้าใสแบบโหวันนี้ ต้องเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะได้ดูพระอาทิตย์ตกแน่ๆเลย แต่ตอนนี้ครึ้มมาเลยฮะ น่าจะใช้อะไรพายุโลอะไรสักอย่างนี่แหละฮะจำไม่ได้เหมือนได้ยินข่าวมาแป๊บๆอ่า จะถึงที่เช่าจักรยานแล้ว เช่าจักรยานสงสัยก็เดี๋ยวก็รอให้ถือถ้าเราโชคดีแล้วก็ฟ้าอาจจะเปิดอาจจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกก็ได้วันนี้ ก็รุ้นครับ ลุ้นให้ว่าวันนี้ ฟ้าเปิดแล้วก็จะได้ดูพระอาทิตย์ตก ฝนก็เริ่มซาซาลงแล้ว รีบเดินนะตอนนี้เที่ยงจะครึ่งแล้ว กะว่าไปเช่า จักรยาน บ่ายโมงแล้วก็ จะ ปั่นไป ตอนนี้ก็เช่าจักรยานเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะปั่นจักรยานไปดูพระอาทิตย์ตกแล้วหลังจากเดินขึ้นมาสองชั่วโมงกว่า นี่ครับจักรยานของเรา คันละสี่ร้อยสิบบาท นี่ครับ เดี๋ยวปั่นไปแล้ว รอดูกันเราจะทันดูพระอาทิตย์ตกไหมวันนี้ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับครึ้มมาเลยวันนี้ ไปดูกันครับโอ้ตอนนี้ฝนตกหนักเลยครับเพิ่งมาถึงแค่ผาหมากดูครับข้างหลัง ตาย เราก็ลุ้นอย่างเดียวว่าวันนี้ต้องเห็นแน่ๆพระอาทิตย์ตก สรุปจะเห็นไหม รอดูกัน ปั่นมาได้ครึ่งทางครับ ฝนหยุดแล้ว มาดูด้านหลังเนี่ยไม่รู้เห็นป่ะ ฟูจิฮะลูกเนี้ยเขาฟูจิ ของเมืองเลยครับ มันฝนมันเริ่มไปเราก็ลุ้นฮะเห็นแสงแดดกำลังออกมาแล้ว เราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกหรือเปล่าวันนี้ครับ เดี๋ยวรอไปดูลุ้นกันครับตอนนี้ไปครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ ผาลมสัก โชคดีมากวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีจริงๆ เป็นความโชคดีของเราที่จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกวันนี้ อ๋อ ก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวครับ ประมาณสักสิบยี่สิบคนครับ ก็รอถ่ายรูปนะแสงกำลังนี้ ตอนนี้ สี่โมงสิบเอ็ดนาที เห็นว่าพระอาทิตย์น่าจะตกห้าโมงกว่า ก็จะเดี๋ยวจะรอดูพระอาทิตย์นะตกนะ เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นแถวหน้าผากันไหมครับ ก็ถึงเวลาพระอาทิตย์ตกแล้วครับ ตอนนี้ อยู่ตรงนี้ครับ ผาลมสักแล้วของเรา ได้เดินมาดูฮะ พระอาทิตย์ตก นี่ครับ มันลงไปเมฆแล้วแต่เมฆเยอะไปหน่อย ถือว่าคุ้มครับ รอบนี้มาได้เห็นพระอาทิตย์ตกแล้ว สมดังใจครับ ยังไงก็จบ อี พี นี้แล้วกันที่ภูกระดึง เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปว่าอยู่บนภูกระดึงเราจะไปไหน ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องเที่ยวใสวะด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ